นโยบายกระทรวงสาธารณสุขให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพและยกระดับบริการรองรับสังคมผู้สูงอายุ จากการสำรวจพบว่า1 ใน 3 ของผู้สูงอายุพลัดตกหกล้มทุกปี สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการลื่น สะดุดก้าวพลาด ปัจจัยเสี่ยงสำคัญได้แก่การมองเห็น การทรงตัวบกพร่อง การสวมรองเท้าพื้นลื่นไม่มีดอกยาง สิ่งแวดล้อมไม่ปลอดภัย พื้นต่างระดับหรือลื่นไม่มีราวจับ แสงสว่างไม่เพียงพอ การมีโรคเรื้อรัง การใช้ยาที่เพิ่มความเสี่ยงต่อการพลัดตกหกล้ม รวมทั้งขาดการออกกำลังกาย กรมควบคุมโรคร่วมกับภาคีเครือข่ายสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด สถานบริการสาธารณสุข และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขับเคลื่อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง และเพื่อให้เครือข่ายเป้าหมายมีความรู้ ความเข้าใจ สามารถพัฒนาการดำเนินงานในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงได้จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพเครือข่าย ป้องกันการบาดเจ็บจากการพลัดตกหกล้มในผู้สูงอายุผ่านระบบออนไลน์ ผมขอขอบคุณวิทยากร รวมทั้งผู้เข้าร่วมประชุม และผู้ชมทุกท่าน และขอให้การประชุมครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ ขอเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาศักยภาพเครือข่าย ป้องกันการบาดเจ็บจากการพลัดตกหกล้มในผู้สูงอายุณบัดนี้ ขอขอบคุณครับ